บ้าน คำธรรมดาที่แสนพิเศษ เรามักจะออกไปตามหาสิ่งพิเศษนอกบ้าน ทั้งที่เราเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไร จนกลายเป็นปัญหาโลกแตก เหมือนไก่กับไข่ อะไรเกิดก่อนกัน ปัญหาที่มีทั้งคนที่รู้ และไม่รู้คำตอบ
แต่ทุกคนรู้ไหม ไข่ใบนี้เนี่ย ทำให้หลายคนอยากกลับบ้าน มันง่ายไปหรือเปล่านะ ถ้าจะบอกว่ามันคือของดีประจำบ้าน แค่ตอกไข่ ใส่เครื่องปรุงรสนิดหน่อย แล้วก็ตีตี เอาไปใส่ในกระทะ แค่นี้กลิ่นหอมฉุย ก็ฟุ้งไปทั่วบ้าน คุณรู้ไหม ต่อให้เราแบ่งไข่จากถ้วยเดียวกันไปเจียว มันก็ไม่มีทางเหมือนกัน ต้นตำลึงต้นเดียวกัน มันยังมีใบไม่เหมือนกันสักใบ ทุกสิ่งล้วนแตกต่าง แต่สิ่งเหล่านี้มันง่ายดาย ไม่มีอะไรซับซ้อน เพียงแค่เราเก็บมันมา หาอะไรที่เหมาะเหมาะเข้ากัน อย่างเช่นหมูสับ เอาน้ำร้อนใส่หม้อ ในเวลาที่เหมาะสม สิ่งที่แสนจะเรียบง่าย เรื่องราวในบ้านที่แสนอร่อย ก็เกิดขึ้นได้อย่างง่ายดาย
กินข้าวที่บ้าน กับคนที่บ้านสักมื้อ เมนูง่ายๆ ธรรมดาที่แสนพิเศษ อย่างไข่เจียว หรือต้มจืดตำลึงหมูสับ คงเป็นอะไรที่สุขใจไม่น้อย
ในสถานการณ์ปัจจุบัน คงทำให้หลายคน ไกลบ้าน อยากกลับมากินข้าวที่บ้าน แค่ไข่เจียว หรือต้มจืดตำลึงหมูสับ มันก็เป็นเมนูพิเศษขึ้นมา ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคน เจอวันที่ได้กลับบ้าน ไปกินข้าวไข่เจียว ไปกินต้มจืดตำลึง ขอให้วันนั้นมาถึงเร็วๆวันที่พวกเราจะกลับมาใช้ชีวิตอย่างปกติ ที่บ้าน